โฟกัสเลยนะเว้ยโดนโฟกัสไล่เลยนะเว้ยเป็นบุญนะเว้ย
เลยนะเว้ยโฟกัสเลยนะ
เดินเนิร์ดกูเห็นแล้ว
The Nurse เหรอ
เหลืออะไร
แล้วใช่เหรอวะเห็นแล้วว่ามึงอยู่กับกูไม่ใช่เหรอวะ
ขอบคุณ donate 100 บาทด้วยนะครับ
เอาไปดูหน่อย
คูณ10คูณ10
ขอบคุณ donate 1,000 บาทด้วยนะครับจากคุณพันใน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้วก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 อยู่กลาง map อยู่กลาง map
โอ้ยพวกไก่เกิน
ไอ้มาร์ตี้วิ่งไปดิ
เออกูวิ่งไปอยู่เนี่ยเขาไม่เห็นกู
รอ
จุกดิวะ
รอให้หน่อยรอให้หน่อย
นี่ไง
รอดิอยู่ใครวะ
มาร์ตี้ไปจุ๊บกระโปรงเขาหน่อยดิ มึงไปจุ๊บกระโปรงเขาหน่อยดิ
เฮ้ยอยู่ใคร
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นแล้ว
เฮ้ยเขาอยู่กับกูเขาอยู่กับกู
เจมาปั่นเจมาปั่นบ้านแดง
ผมปั่นเครื่องเดียวอยู่พี่ผมปั่นอยู่ผมปั่นอยู่
ไม่เจอกูเขาไม่เจอกูเขาอ้วกกำแพงเขาอ้วกใส่กำแพง
ขอบคุณ
บ้านแดงบ้านแดง
น้องฝน donate 500 บาทด้วยครับ
ขอบคุณ donate 100 บาทนะครับ
ขอบคุณ donate 1,000 บาทด้วยนะครับผม
ไอ้มาร์ตี้จุ๊กเด็ก
บิดไม่เกี่ยวนะขอบคุณ100 bit ด้วยครับซีเล็ก
เออมาร์ตี้จุ๊ก
เอาแต่ donate
ไปปั่นรวมบ้านฟ้าเลยปั่นรวมบ้านฟ้าเลย
โอเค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 
ดูเด็กเหรอ
ไอ้มาร์ตี้จุ๊กเด็กบ้านฟ้าไอ้เยอะ
บ้านฟ้าล็อกเครื่องบ้านฟ้าล็อกเครื่อง
ล็อกเหรออย่างนั้นกลาง map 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 กลาง map
อยู่ไหน
มึงอย่าติดแง่ง
ขอบคุณ100 bit จากเซียทูน่าด้วยครับผมขอบคุณครับ
อยู่ไหนนะพี่
มากลาง map กลาง map กลาง map
ขอบคุณ donate 100 บาทนะครับแล้วก็ donate อีก200 บาทนะครับ
เฮ้ยผมอ่านไม่ได้
มาร์ตี้มึงเท่ว่ะ
กูปั่นอยู่กูปั่นอยู่
จุ๊กเด็กได้ไงวะ
ปั่นอยู่อะไรเนี่ย
เออกูปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่
โอเคโอเคกูฟรีแล้วกูฟรีแล้ว
ไม่ฟรี
ปั่นอยู่กูปั่นอยู่
ปีอะไรสันนี่ปั่นอยู่ปั่นอยู่
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
ปั่นอยู่
ปั่นสาม
อะไรวะ
ปั่นสามแป๊บเดียวแป๊บเดียวปั่นสาม
5,000 บาทด้วยนะครับ
ขอบคุณ donate 500 บาทด้วยนะครับแล้วก็อีก500 บาทแล้วก็อีก200 บาทด้วยนะครับ
นะครับ
ขอบคุณไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะขอบคุณ donate 400 บาทจากนักศักดิ์ขอบคุณ donate 500 บาทจากน้องเค้กด้วยครับผมขอบคุณ donate 100 บาทจากม้าขอบคุณ donate 1,000 บาทจากเพชรเพชรขอบคุณ donate 1,000 บาทจากไม้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ
เกินไป
100 บาทจากของขวัญด้วยครับ
ขอบคุณ donate 1,000 บาทด้วยนะครับจากน้องอุขอบคุณ donate 250 บาทด้วยนะครับจากพิกกี้ขอบคุณ donate จากชาด้วยนะครับ460 บาทแล้วก็ขอบคุณ donate อีก100 บาทนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ donate อีก200 บาทแล้วก็อีก100 บาทด้วยนะครับ
ขอบคุณ donate จากมาร์ตี้ด้วยนะครับ20,000
ขอบคุณ
รัว
donate 100 บาทจากน้อง
ขอบคุณ donate 300 บาทด้วยนะครับพิกกี้ขอบคุณ donate อีก200 บาทด้วยนะครับผมขอบคุณ donate อีก100 บาทด้วยนะครับ BT
นะครับผมขอบคุณมากนะครับทุกคน
ขอบคุณ donate 888 บาทด้วยนะครับผมขอบคุณ donate 1,000 บาทด้วยนะครับ
อุ้ย30,000อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยอยู่ไหนวะ
เขามาเฮ้ยเขามาเขามา
ช่วยกู
เฮ้ยไปช่วยดิไปช่วยดิกูปั่น
อยู่กับกู
ช่วยเลย เฮ้ยกูโดนไล่กูโดนไล่กูโดนไล่ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยกูโดนไล่กูโดนไล่
อยู่กับกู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 
อยู่กูอยู่กู
อยู่กูอยู่
กูว่ากูตายแล้วกูโดนแกล้ง
กูอยู่กู
อยู่กูอยู่กู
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 จุกอยู่จุกอยู่
กูอยู่กูอยู่กูอยู่กูจุกอยู่จุกอยู่1,000 1,000 1,000กูใช้ไม้แล้วบ้านแดงบ้านแดงใช้ไม้ไปแล้ว
โอเคโอเคจุกอยู่จุกอยู่
มาร์ตี้มึงจุกเด็กได้แค่นี้เหรอมาร์ตี้
จุกอยู่จุกอยู่จุกอยู่
กูดึงเลยไหม
ขอบคุณ donate 100 บาทจากของขวัญนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ donate 1,000 บาทจากเบด้วยครับ
อยู่กับกูอยู่กับกู
donate 200 บาทจาก ALICE donate
ขอบคุณ donate 1,000 บาทจากน้องฝนด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ donate อีก100 บาทจากมัตติโก้ด้วยครับผม
ไม้ด้วยครับผมขอบคุณครับ
เขาลงไฟมาทางนี้เขาลงไฟมาทางนี้
เอาเลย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 
อยู่กูอยู่
ขอบคุณ donate 150 บาทจากพิกกี้ด้วยครับผมขอบคุณ donate 100 บาทจากขนมหวานด้วยครับ
ขอบคุณ donate 10,000 บาทด้วยนะครับ
ครับครับครับไม่เป็นไรครับ
โอเคกูปล่อยนะกูปล่อยนะเพื่อนกูปล่อยแล้วนะ
อย่า
ช่วย
ไปช่วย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 
โอเคครับทุกคนผมไปนอนแล้วผมลาออกจากทีมบาร์ตี้นกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ปั่นเร็วเบนซ์ปั่นเบนซ์มึงต้องปั่นแล้วเว้ย
ห้าเครื่องอยู่เลย
เบนซ์คือกูต้องรอดนะเว้ยน้องมึงรีบปั่นรีบปั่น
เฮ้ย
ปั่นอยู่ปั่น
ขอบคุณ donate 400 บาทด้วยนะครับพิกกี้แล้วก็ขอบคุณ donate อีก100 บาทด้วยนะครับ
donate 2,000
แล้วก็อีก100 บาทด้วยนะครับ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
ขอบคุณ100 บาทจากพีนะครับผม
ต้องอ่านอยู่ป่ะ
แล้วก็ขอบคุณ500 บาทจากน้องไม่ใช่จากจอจานด้วยนะครับผมขอบคุณครับไม่อยู่ไหนอ่ะ
ขอบคุณ donate 500 บาทด้วยนะครับพิกกี้
โอ้อะไรเนี่ยโดนตีล้มได้ไง
เฮ้ย
เขาพวกแดงมากูเจ็บทีนึงแล้วอ่ะ
ไอ้ดอนแดงเหรอ
ผมซึมเลยว่ะผมเศร้าเลยว่ะ
ไม่ผมเศร้าเหมือนกัน
ขอบคุณ200 บาทจากคลิปด้วยครับผมแล้วก็ขอบคุณ100 บาทจากของขวัญแล้วก็ขอบคุณ100 บาทจากไม้ด้วยครับผม
เฮ้ยเครดิตหมดป่ะวะแป๊บนึงนะทุกคน
เฮ้ย
พี่
คน donate ให้เยอะจนเครดิตหมด
ผมช่วยพี่ได้พี่ใจ
เขามาเจ๊เขามาเขามาเขามา
มันได้ดีครับเนี่ย
โมลี่โมลี่โมลี่เจ๊โมลี่
โมลี่อะไรวะ
พี่ถอยเดี๋ยวมันไม่ถึง
ไม่โดน
ไม่ถึงพี่
ไม่โดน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 
หลังจาก1,000แล้วมันไม่มีใครเรียกมาเลยอะเครดิตหมด
ครับคุณครับ
พี่อยู่กับผม
ขอบคุณ donate 100 บาทจากน้องนีนด้วยครับผมแล้วก็ขอบคุณ donate 10,000 บาทจากเบกกี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ผมนั่งอ่านย้อนให้ทีกว่าว่าผม
ขอบคุณ donate 1,111 บาทด้วยนะครับจากน้องเดียนะครับผม
นะครับ
เครดิตผมหมดแล้วอ่ะ
อ๋อ
donate นะครับ
ขอบคุณ donate นะครับ
ขอบคุณ donate 100 บาทนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ donate
นะครับ
250 บาทด้วยนะครับผม
ขอบคุณ donate จาก Alicetv ด้วยนะครับ
ขอบคุณ100 bit จาก BJSCM
บ้านฟ้าเล่นไปแล้วนะบ้านฟ้าเล่นไปแล้วนะ
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
500 บาทจาก
เดี๋ยวพี่ไปปั่นบ้านฟ้าพี่ปั่นบ้านฟ้า
เฮ้ย killer อยู่ไหนวะอุ้ยเฮียอะไรอ่ะ
บ้านฟ้าเล่นแล้วเหรอ
อยู่ในเวลบอกก่อนโหลดเล่นไปแล้วเล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว
โอเคผมฉีกผมฉีก ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
น้องเนด้วยนะครับ donate 500 บาทนะครับแล้วก็ฟลุกขอบคุณ 1,000 บาทด้วยนะครับผมปิกกี้ขอบคุณ donate อีก350 บาทด้วยนะครับ
นะกูแอบนะ
แกไปล้างแค้นให้มาเตี้ย
ทีเล็กขอบคุณ donate 380 บาทด้วยนะครับ
เวทกูคือต้องรอดนะ
ผมปั่นนะผมปั่นนะ
เดี๋ยวกูไปล้างแค้นให้มาเตี้ยไม่ต้องห่วง
ผมไม่อยากดูด้วยว่าผมแบบรู้สึกเจ็บใจมากๆเลยแบบ
โอ้โห
เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่มีไม้เลย
ไม่มี
มาร์ตี้เล่นหมดอะมาร์ตี้เล่นหมดเลย
อยู่กู
กูกำลังปั่นเลย
นะอย่าคิดมากนะ
ผมปั่นบ้านแดงนะทางนั้นอ่ะ
โอเคพี่เจปั่นอยู่ไหนพี่ปั่นอยู่กลาง
ไปปั่นกับพี่ก็ได้
อยู่กู
มา
ฮิวกันก่อนก็ได้เดี๋ยว
น้ำมาเต้นะไม่ร้องนะ
ขอบคุณ donate 777 บาทด้วยนะครับพิกกี้แล้วก็ทีเล็กขอบคุณ donate 480 บาทด้วยนะครับ
มาร์ตี้สัมภาระ
ทำไมชีวิตผมมันแบบน่าเศร้าจังเลยวะ
อันเจยังอยู่ข้าง
ไม่เอานะ
ห้ามเศร้า
ไม่ต้องร้องนะ
เด้าอย่างเดียวมาร์ตี้
ห้ามเศร้าเด้าอย่างเดียว
ห้ามเศร้าเด้าความเท็จป่ะ
ใช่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 
เอ้ย
ขอบคุณ donate
โอ้ย
1,204 บาทด้วยนะครับผมจากจิวนะฮะขอบคุณมากครับ
โมไม่ยอมปั่นไฟ
1,204
กูจะแตกแล้วพี่ที
เว้นมันอยู่อันนี้บ้านแดงบ้านฟ้าอันนี้บ้านฟ้าบ้านฟ้า
รู้เรื่องรู้เรื่อง my brother ขอบคุณ donate 100 บาทนะครับบัตรดีแม่แล้วก็ขอบคุณนัตโตะนะครับ donate
เข้าไปเครื่องเสร็จเข้าไปเครื่องเสร็จ
เดี๋ยว donate
188แล้วก็ขอบคุณน้องเฟิร์น donate
ALICE ได้กลับมา ALICE วิ่งขี่กลับไปนะพี่จะแอบนะ
ได้ครับขอบคุณ donate 500 บาทด้วยครับแล้วก็ยีเล็กขอบคุณ donate อีก580 บาทด้วยครับ
ALICE เข้ามา
ทำไมมันขอบคุณ donate กันรัวจังวะ
ของพวกแดงของพวกแดง
จากสิ่งน้อยร้อยลีลาด้วยนะครับ
ขอบคุณ donate 200 บาทจาก
SMGM นะครับผม
โอ้โหรอดได้ไงวะช็อตนี้
จีจี้ด้วยครับผมแล้วขอบคุณ donate 1,000 บาทจากน้องแจมด้วยครับขอบคุณ donate 100 บาทจากเพชรขอบคุณ
เบนซ์ปั่นหรือเปล่าปั่นเลย
donate ปั่นอยู่ขอบคุณ donate 500 บาท
ฉีกออกมาได้ปะ
เจอผมออกฉีกออกมาแล้วฉีกมาแล้วฉีกมาแล้ว
500 บาทจากจีจี้ครับผมขอบคุณ donate 1,000 บาทจากน้องเค้กขอบคุณ donate 100 บาท
อุ้ยขอบคุณ donate 1,000 บาทด้วยนะครับน้องฟลุกผมปั่นบ้านฟ้าให้
100 บาทจากไม้ครับผมขอบคุณ
นะครับผม
เฮ้ยกูแตกแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยกูขอบคุณ donate แตก
นั่งอ่าน donate กูนั่งร้องไห้
คือมันต้องอ่านอ่ะ
ผมจะเอาไป
ขอบคุณ donate 222 บาทด้วยนะครับผมน้องพลอยเรียบร้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ผมจะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ไป donate ให้กับคนติดโรคเอดส์นะครับเหมือนมาร์ตี้นะครับ
พี่อยู่ก่อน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 
หิวก่อนพี่ห้ามตายเหรอหรืออะไร
พี่ห้ามตายพี่ต้องรอดพี่ต้องรอด
โอเคโอเค
เมื่อกี้ขอบคุณถึงไหนแล้ววะขอบคุณ100 บาทไอ้200 บาทจากแทนด้วยนะครับผมแล้วขอบคุณ200 บาทจากคิตตี้200 บาทจากอามารอส200 บาทจาก
100 บาทครับขอบคุณ100 บาทครับขอบคุณครับ
จีจี้ขอบคุณ100 บาทจาก Where is my bag ขอบคุณ
ALICE รอไปช่วย
5,000 บาทจากตกเตยด้วยครับ
เครื่องเว้นจะเสร็จแล้วพี่ตรงเนี้ย
เครดิตมันเติมเข้าอยู่นะ
โอเคโอเค
เนี่ยผม
อะไรวะเนี่ย100 บาทจาก
ไม้อยู่
ไม้ด้วยครับผมขอบคุณ
พวกเลือด
เจอยู่เสมอนะ
เฮ้ยแขมอุ้ยเขาเชื่อเฮ้ยรักเลยคนนี้รักเลย
แขมเหรอ
คนนี้รักเลยอุ้ยคนนี้โอ้โหรักเลยรักเลยบอกเลยคนนี้
ขอบคุณ donate 111 บาทด้วยนะครับน้องเดียแล้วก็น้องเลขอบคุณ donate 100 บาทด้วยครับ
คนนี้รักแรกพบเลย
donate ด้วยนะครับ
เออหูแรกพบเลยนี่แรกพบเลยยืนจูบเลย
ทีเล็กขอบคุณ donate 680 บาทด้วยครับ
ALICE แค่เจ็ดยัง ALICE แค่
เนื้อคู่
ใกล้แล้ว70เปอร์70 80เปอร์แล้ว
แล้วดูดดื่มเปล่า
พี่รอช่วยเปล่า
พี่รอช่วยเบนอยู่พี่รอช่วยเบนอยู่
เฮ้ยคือ phase 2แล้วอุ้ยพวกแดงช่วยก่อน phase 2เร็วแกเดี๋ยวแตก
มันจะเสร็จแล้วพี่ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะ
เสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จเลย
รีบเปิดประตูรีบเปิดประตู
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
เสร็จไวเกินเสร็จไวเกิน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ให้แกตาย
ไม่ตายเดี๋ยวคนดูไม่ได้เสื้อ
อีกสักรอบขอบคุณ donate 500 บาทนะครับ
พี่เขารู้
ใบพลูขอบคุณ donate
แกตายแกตาย
ขอบคุณ donate 100 บาทด้วยครับแล้วก็พิกกี้ขอบคุณ donate 222 บาทครับขอบคุณซีเล็ก donate 980 บาทด้วยนะครับ
ช่วยได้ไปแล้วไปไกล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 แกไปไกล
พี่เอกเปิดแล้วบ้านฟ้า
ทิ้งเพื่อนเฉย
บ้านฟ้าพี่
เบนมาเบนเข้ามาเบน
เรียบ
แก
อลิประตูอยู่ไหน ALICE ประตูอยู่
บ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้าโดนโมลีแล้วพี่โดนโมลี
พี่ต้องรอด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 ไปพี่ไป
ขอบคุณ donate 1,000 บาทด้วยนะครับน้องฟุก เรียบร้อย
บาทครับขอบคุณครับยังวันในช่างครับผมขอบคุณครับ บ้านฟ้าบ้านฟ้า
บ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้า
รอดเว้ย quest เราสำเร็จว่ะเฮ้ยลงหลุมลง
สัมภากรจริงๆว่ะตี้เราเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้แก่ตาย
ขอบคุณ donate อีก111 บาทนะครับแล้วก็ donate อีก780 บาทนะครับ
อะไร
เรียบร้อย เสร็จสิ้น
ไม่ได้ใส่แสดงว่า bug แสดงว่า bug ก๊อป bug
เกมมัน
bug ว่ะ
เกมกู bug ก๊อป
อะไรวะ
ว่าไงว่าเกม bug เปล่าวะ
จะลากใส่กูเหรอ
มีบอล
ไม่ใช่
ยังเห็นบอลเหรอวะมาร์ตี้
เออเห็นบอล
ข้าไม่เห็นนะ
เออไม่เห็นเหมือนกันไม่เห็นเกม bug เกม bug
ดูดิเห็นไหมกูโดนแกล้งทุกอย่าง
มันบ้าน้องรักของพี่
ทำไมกูเห็นคนเดียวทำไมทุกคนแบบไม่เห็นนะทำไมกูเห็นคนเดียวอ่ะ
ไม่เห็นนะกูก็ไม่เห็น
เออเนี่ยจานเจก็ไม่เห็นมึงมั่วแล้ว
กูโดนแกล้ง
มัน
ใครแกล้งมึงวะ
มึงดูช่องกูดิ
<laughs>